SOBO ตระกูล BO นะครับเพื่อนๆเนี่ยจัดมาอีกหนึ่งตัว นี่คืออุปกรณ์ที่ให้มานะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาก็จะเป็น ข้อต่อดำๆแบบนี้ ให้มากี่ตัว 4 ตัวข้อต่อดำๆแบบนี้4หุนกับ6หุน4ตัวนะครับ ก็เขาจะต่อ ตัวด้านบนเนาะแล้วก็ ด้านล่างด้านหน้าแบบนี้นะครับตระกูล BO เนี่ยใช้ได้ทั้งน้ำจืดแล้วก็น้ำเค็มนะครับ main หลักๆเลยของเขาก็คือตัวนี้คือเน้นเรื่องประหยัดไฟเป็นหลักนะครับการดึงน้ำเนี่ยก็มีรุ่นตัว 2,000 ก็คือ 2,000 ลิตร 3,000 ลิตร 5,000 ลิตร 4,000 ลิตร แล้วก็ 5,000 ลิตรนะครับก็ตาม step เลยครับก็คือ BO 2,000 2,000 แล้วก็ 4,000 5,000 7,000เฮ้ยแล้วตัว 9,000 อีกตัวหนึ่งคือตัวสูงๆเลยตัวที่ แรงที่สุดของตระกูล BO นะก็คือตัวนั้นก็ 8,000 ลิตรหรือ 9,000 ลิตรนี่แหละจำไม่ได้กดดูในตะกร้าได้เลยครับบอกเลยว่าตัวนี้คือเน้นเงียบแล้วก็ประหยัดพลังงานเป็นหลักด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับนี่ใครสนใจก็ปั๊มนะครับ SOBO จัดไปพิกัดด้านล่างซ้ายมือ